สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาเจอกันในสำหรับเจาะประเด็นเลยนะว่าเฮ้ยเมสันเมาท์เนี่ยที่ย้ายไปที่แมนยูนะครับผมมีประเด็นหรือว่าแบบเฮ้ยเชลซีไม่รั้งหรือว่าตัวนักเตะเองไม่อยู่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปฟังกันแล้วกันนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มนะขอฝากไว้เหมือนเดิมเลยนะครับผมกับอาเรียลซันชัยนะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดและติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์อาเรียลซันชัยฝากไว้ด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมบาลัวนะทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดบาลัวฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคมามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับผมก็เซ็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมสันเมาท์นะเมื่อวานแมนยูไนเต็ดก็เปิดตัวแล้วนะครับผมก็เซ็นสัญญากับเมสันเมาท์ไปที่จำนวน ห้า ปีนะก็คือสัญญาเนี่ยจะหมดตอนปี สองพันยี่สิบแปด นะครับผมแล้วก็จะมีออปชั่นขยายสัญญาด้วยนะครับผมอีก หนึ่ง ปีนะเป็นหมด สองพันยี่สิบเก้า นะครับผมค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะครับผมโดย add-on อีก ห้า ล้านนะก็รวมกันเป็น หกสิบ ล้านปอนด์นะครับผมก็ เซ็นแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สวมเบอร์เจ็ดด้วยโอ้โหให้ความสำคัญให้ความสำคัญมากนะเอาจริงๆนะครับผมก็เออเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับผมทีนี้เนี่ยหลังจากที่เซ็นสัญญาไปแล้วนะมีจากสองสื่อนะครับมีจากสองบทความของ Athletic ยู เค นะครับผมจากทั้งฝั่งของแมนยูแล้วก็ฝั่งของเชลซีนะครับผมอ่าเริ่มที่รอรี่วิทเวลก่อนนะครับผมของ Athletic ยู เค นะบอกว่า เมาส์เนี่ยในตอนแรกเนี่ยบอกกับเพื่อนๆนะครับผมว่าเฮ้ยเขาเนี่ยอยากอยู่กับทีมต่อไปนะแต่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันเกิดความไม่พอใจนะครับผมแล้วก็แนวทางของเชลซีเนี่ยทำให้มีโอกาสย้ายทีมเนี่ยมันกลายเป็นจริงขึ้นมานะครับผม เชลซีเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงปากเปล่ากับเมาส์นะครับผมก่อนที่จะไปแข่งบอลโลกนะตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยการเอาสัญญาออกแบบพูดคุยสัญญาในรอบนั้นเนี่ยมันก็ตกลงไปในช่วงเดือนมกรานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสัญญานะเป็นสัญญาหนึ่งปีไปวางบนโต๊ะแทนช่วงเดือนกุมภา โทนี่คุณพ่อของเมาส์นะครับผมเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองนะโดยมีนิวฟิลวิงนะครับผมเอเย่นคนใหม่เนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็เข้าใจตอนนั้นเนี่ยมีการเข้าไปพูดคุยกันนะครับผมในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะที่ในขณะที่แมนยูนะครับผมก็ได้เริ่มกลยุทธ์ในการชักจูงในการโน้มน้าวตัวนักเตะด้วยนะครับผมจอห์นเมอร์เทอร์นะผู้อำนวยการฟุตบอลนะครับผมได้มีการคุยกับเมาส์ที่ลอนดอนนะหลังจากที่แมนยูเนี่ยเอาชนะบอร์นมัธนะครับผมวันที่ ยี่สิบ พฤษภาเพื่อให้ได้สิทธิ์นะครับผมในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะและได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนะครับผมโทนี่คุณพ่อของเมาส์นะครับผมก็ได้มีการพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะกับกลุ่มทุนของกับเจ้าของเชลซีนะครับผมทั้งโบลี่และก็เอ็ดไบลี่เนี่ยเพื่อทำให้ข้อตกลงของแมนยูเนี่ยมันไหลลื่นมากขึ้นนะ มีการเคลื่อนไหวกันทั้งสองฝ่ายนะครับผมมันทำให้เกิดความขัดแย้งนะเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของเมาท์เนี่ยกับบอร์ดบริหารเนี่ยพังทลายลงนะครับผมและแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเลยทำให้โบลี่และก็เอ็ดไบลี่เนี่ยยืนกรานนะครับผมที่จะตั้งราคาสูงโดยถึงประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์รวม add-on ด้วยนะเป้าหมายของเมาท์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเงินนะครับผมเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความทะเยอทะยานเลยหลังจากที่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นที่ต้องการของเชลซีอีกแล้วนะเขาจึงเลือกแมนยูนะครับผมที่ตอบสนองความทะเยอทะยานและก็ยอมรับในความสามารถของเขานะ เมาท์เนี่ยเตรียมจะรับค่าเหนื่อยมากกว่า สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งอาจจะสูงไปถึง สองแสนห้าหมื่น ต่อสัปดาห์เลยด้วยซ้ำนะถ้ารวมโบนัสด้วยนะครับผมซึ่งเท่ากับข้อเสนอของเชลซีที่ยื่นให้ตอนแรกเลยนะเช่นเดียวกับข้อเสนอของลิเวอร์พูลที่เป็นคู่แข่งด้วยนะครับผมแมนยูเนี่ยมองว่าค่าตัวของเมาท์ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยเป็นเขาเรียกนะเป็นในเชิงบวกมากกว่าเป็นจุดคุ้มทุนนะเพราะว่าแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าค่าตัวของเมาท์เนี่ยจริงๆมันอาจจะถึงร้อยล้านปอนด์เลยก็ได้ถ้าสัญญาเนี่ยมันไม่ได้เหลือแค่ปีเดียวนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ก็ถือว่าได้ราคาที่ดีเหมือนกันนะการที่แมนยูดึงเมาท์ไปที่ราคานี้นะครับผม ทีนี้ ไซมอนจอห์นสันของ Athletic ยู เค เหมือนกันนะบอกว่ายังไงบอกว่าเชลซีเนี่ยเห็นว่าเจมเนี่ยต่อสัญญาใหม่ไปแล้วนะครับผมซึ่งก็ได้ระดับความมุ่งมั่นเดียวกันเลยนะที่จะต่อสัญญากับเมาท์ในรูปแบบเดียวกันแล้วสโมสรเนี่ยก็เตรียมสัญญาให้กับเมาท์แล้วนะมีค่าเหนื่อยพอๆกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจมเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทั้งเมาท์และเจมเนี่ยถูกวางมาอยู่ในระดับเดียวกันด้วยนะทีมของเมาท์นะครับผมบอกข้อเสนอแรกนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยที่ยื่นมาเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหานะครับผมคือค่าเหนื่อยเนี่ยเพิ่มจากเดิมมา สามแสน เอ้ย สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมแหล่งข่าวของเชลซีเนี่ยปฏิเสธเรื่องนี้นะแล้วก็ยืนยันว่าข้อเสนอที่ยื่นให้ สี่ห้า ครั้งเนี่ยในช่วงแบบตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับผมยาวมาจนถึงตอนที่มันจะแบบคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับผมเขาบอกทั้งหมดในสัญญาและค่าเหนื่อยเนี่ยใกล้เคียงกับที่เจมได้เลยนะแล้วแหล่งข่าวเนี่ยว่าเชลซีเนี่ยบอกว่าสัญญาที่ยื่นให้เมาท์ในเดือนกุมภานะครับผมคือสัญญาหนึ่งปีแล้วก็รวมค่าเหนื่อยเนี่ยราวๆประมาณ สองแสน ปอนด์นะครับผมต่อสัปดาห์นะแล้วก็มีค่าฉีกสัญญาที่มันเจ็ดสิบล้านปอนด์ในกรณีที่ว่าเมาท์เนี่ยเขาใช้คำว่าแบบโอ้โหอยากจะย้ายมากๆในซัมเมอร์นี้นะครับผมแล้วก็เมาท์เนี่ยมีความเห็นนะว่าแมนยูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับผมในการลุ้นแชมป์มากกว่าเชลซีในตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะ อ่ะส่วนเมาท์นะครับผมก็ให้สัมภาษณ์นะหลังจากที่ซบแมนยูนะครับผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมที่จอดจากสโมสรที่คุณอยู่มาตั้งแต่เด็กนะแต่แมนยูเนี่ยก็ให้ความท้าทายใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับช่วงอาชีพการค้าแข้งของผมนะหลังจากการค้าแข้งนะครับหลังจากการแข่งขันอย่างพวกเขาเนี่ยผมรู้นะพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งแค่ไหนผมเนี่ยไม่สามารถนะครับผมรอที่จะโหไม่ไม่ไม่ละเขาเรียกนะไม่ ไม่ เพิกเฉยกับตำแหน่งนี้เออเพิกเฉยกับแรงผลักดันนี้นะครับผมเพื่อจะคว้าถ้วยรางวัลใหญ่นะทุกคนเนี่ยสามารถเห็นได้นะครับผมว่าสโมสรเนี่ยก้าวไปข้างหน้ายังไงบ้างนะครับผมภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนะเมื่อได้พบกับผู้จัดการทีมและหารือเกี่ยวกับแผนการของเขานะครับผมผมเนี่ยไม่สามารถตื่นเต้นนะครับผมกับฤดูกาลหน้าได้มากกว่านี้อีกแล้วแล้วก็พร้อมสำหรับการทำงานหนักที่จะเกิดขึ้นนะครับผมและผมเนี่ยมีความทะเยอทะยานอย่างมากและผมรู้ว่ามันพิเศษแค่ไหนที่ได้แชมป์ถ้วยใหญ่ๆมานะแล้วรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างผมเนี่ยจะทุ่มเทอย่างหนักเลยนะครับผมเพื่อประสบการณ์นั้นอีกครั้งที่แมนยูด้วยเหมือนกันอ่ะก็ ไม่มีอะไรจะให้นะนอกจากนอกจากคำอวยพรแล้วกันนะครับผมก็เข้าใจในวิถีของฟุตบอลนะครับผมก็เมื่อมันอยู่อยู่ที่เดิมไม่ได้ พอมันอยู่ที่เดิมไม่ได้เนี่ยมันก็มันต้องหาความท้าทายใหม่ๆนะผมว่าหลักๆเนี่ยการที่เมาท์ย้ายออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ถ้าที่เดิมเอาจริงๆนะถ้าที่เดิมมันยังดีอ่ะมันก็คงไม่ย้ายถูกไหมเออเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้นะครับผมก็ไม่โกรธไม่เกลียดเออเป็นเป็นผมว่าผมเป็นเอ่อแฟนบอลคนหนึ่งที่ไม่รู้สึกโกรธนะในการตัดสินใจของเมาท์ครั้งนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมแต่เนี่ยเอาจริงๆป่ะใส่เบอร์เจ็ดอีกต่างหากโอ้โหคือให้ค่าแค่ไหนนะในมุมของแบบสโมสรน่ะเออแบบโอ้โหใส่เบอร์เจ็ดนะแล้วก็แบบอยากได้อะไรให้หมดเลยแล้วก็มีข่าวบอกว่าโอ้โหค่าเหนื่อยเนี่ยอาจจะสูงแบบสูงสูงไปถึง สามแสน ปอนด์ด้วยก็ได้ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่เขาให้ค่าจริงๆเนาะเออแล้วก็มันก็ขัดกับสิ่งที่สโมสรอย่างเชลซีเนี่ยให้เขาเนาะเออประมาณนั้นก็แล้วก็มี อ่าเชลซีเนี่ยก็ขอบคุณด้วยนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็บอกว่ามีความแตกต่างอยู่เหมือนกันนะการอำลาเมาส์กับการอำลาชีกนะครับผมอ่ะก็อย่างที่บอกอยู่กับทีมมาสิบแปดปีนะครับผมอ่าเมสันเมาส์นะก็ลงเล่นอ่ะเอาสถิติมาฝากนะครับผมสำหรับแฟนแมนยูด้วยนะลงเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเกมนะครับผมอ่าแล้วก็เล่นไปเล่นไปตัวจริงนะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเกมนะครับผมยิงไปทั้งหมดสามสิบสามประตูจ่ายไปทั้งหมดสามสิบเจ็ดลูกนะครับผมได้หนึ่งแชมเปี้ยนลีกได้หนึ่งซุปเปอร์คัพได้หนึ่งสโมสรโลกนะครับผมได้สอง เอฟ เอ Youth Cup นะครับผมแล้วก็ได้ ยูฟ่า Youth League ด้วยหนึ่งนะแล้วก็ ยู สิบแปด พรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็ได้สองนักเตะเอ้ยสองนักเตะยอดเยี่ยมนะครับผมได้สองเขาเรียกนะรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมสองครั้งด้วยนะก็ อย่างที่บอกถ้าอยู่ในฟอร์มที่ดีนะมีคนถามว่าโอ้โหฟอร์มเป็นยังไงก็สารพัดประโยชน์อยู่แล้วนะเมสันเมาท์นะครับผมยีว่าเอริกเทนฮากแล้วก็โค้ชที่เขาร่วมงานเนี่ยอยากจะใช้งานแบบไหนผมว่าเมาท์เนี่ยสามารถจัดให้ได้หมดเลยด้วยความที่เป็น all around player นะอ่ะก็แล้วก็ขยันด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอ่ะก็ขออย่างเดียวอย่ามายิงทีมกูแล้วกัน อ่ะก็ให้กำลังใจเสมอนักเตะที่ย้ายออกไปผมว่าถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้ไปตามให้กำลังใจแล้วกันนะครับผมอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็แชร์มาได้เลยนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยนะครับผมกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram และก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไปด้วยนะครับโอเคส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมบาลัวนะทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดบาลัวฝากไว้ด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะอ้าวก็แชร์มาได้นะแบบโอ้โหไม่ว่าจะโกรธเมาส์ก็แชร์ได้นะครับผมหรือว่าจะให้กำลังใจเมาส์ก็มาให้กำลังใจน้องไปด้วยกันนะแฟนแมนยูคิดเห็นยังไงที่มาดูคลิปนี้ก็ลองแชร์มาได้ละกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมลองอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย